ข้อ 2ครับ กระสอบใบหนึ่งบรรจุข้าวเปลือกได้120กิโลกรัม ปรากฏว่าเวลาขนข้าวเปลือกกระสอบรั่ว ทำให้ข้าวเปลือกหายไป 5% อยากทราบว่าเหลือข้าวเปลือกอยู่กี่กิโลกรัมคำว่าข้าวเปลือกหายไป 5% ตรงนี้ต้องรู้ความหมาย ความหมายคืออะไรครับความหมายคือถ้าเดิมมีอยู่100ส่วน จะหายไป5ส่วน จะเหลือเพียง95ส่วน เรามาช่วยพี่แปลความหมายนิดนึงนะครับ หายไป 5% หมายถึงอัตราส่วนของที่มีอยู่เดิม ต่อที่ทำไมหายไป ต่อที่ทำไม ต่อที่เหลือ อัตราส่วนเท่าไหร่ แต่กี้พี่บอกแล้ว เดิม100เดิม100ใช่ป่ะ หายไปได้5เหลือเท่าไหร่95อันนี้คือความหมาย หายไป 5% หมายถึงถ้าเดิม100ส่วนจะหายไป5ส่วน จะเหลือ95ส่วน หรือ อัตราส่วนของข้าวสารนะครับข้าวเปลือกที่มีอยู่เดิม ต่อที่หายไป ต่อที่เหลือเป็น100ต่อ5ต่อ95โอเคนะครับ ฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกไว้ โอเคเช่นนี้นะครับอยากทราบว่าเหลือข้าวเปลือกอยู่กี่กิโลกรัมเช่นนี้เราก็ใช้ความรู้เหมือนตอนเมื่อวานคือเรื่องสัดส่วน พอสมมุติให้เหลือข้าวเปลือกอยู่ x กิโลกรัม ขอสมมุติให้เหลือข้าวเปลือกอยู่ x กิโลกรัม x นี้คือที่เหลือ สมมุติให้เหลือข้าวเปลือกอยู่ x กิโลกรัม เพราะฉะนั้นด้านขวาบนก็ต้องเป็นที่เหลือครับ เหลือเท่าไหร่ครับเนี่ย เหลือ95ต่อสิ่งที่โจทย์บอกมาคือเดิมมีอยู่กี่กิโลกรัม ถูกไหมครับเดิมมีอยู่กี่กิโลกรัมครับ120กิโลกรัมแต่ถ้าเกิดเหลือ95แสดงว่าเดิมมีอยู่100แต่ถ้าเหลือ95แสดงว่าเดิมมีอยู่100อัตราส่วนระหว่างข้าวเปลือกที่เหลือต่อข้าวเปลือกที่มีอยู่เดิมเป็น95ต่อ100อัตราส่วนของจำนวนข้าวเปลือกที่เหลือต่อข้าวเปลือกที่มีอยู่เดิมเป็น95ต่อ100 โอเคนะครับแต่เดิมไม่ใช่มี100ครับเดิมมีอยู่120และเหลือ A นี่คือเดิม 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 แก้สมการหาค่า x เลย ลองดูนะครับ เอาเร็วจนให้ละเอียดลองคิด หลักการทำข้อนี้ก็คือย้าย120ไปทางขวานะครับกลายเป็น x เท่ากับเศษ95ส่วน100ครับ แล้วคูณด้วย120ตัดทอนนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้แม่5รอบนึงก่อนแล้วก็ใช้แม่2ต่อนะครับ5 1 5 9ลบ5เหลือ4 5 9 4 5 5 2 10ต่อไปนะครับเราใช้แม่2 2 1 2 2 6 12ครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ9 6 5 4ใส่4ทด5 6 1 6บวก5เป็น6 1 6บวก5เป็น11นะครับคำตอบข้อนี้จึงตอบว่าเหลือข้าวเปลือกอยู่114กิโลกรัมนะครับ ต่อไปข้อ3นะครับลองดูข้อ3ไม่ยากนะครับข้อ3ลองคิดข้อ3ดูนะครับ ถามความหมายเนาะว่าร้อยละแต่ตัวเนี่ยหมายถึงอะไร พยายามตอบตัวเองให้ได้ เลี้ยงเป็ดไว้400ตัวครับเป็ดตายไป 5% อยากทราบว่าเป็ดตายไปกี่ตัว แน่นอนครับคำว่าเป็ดตายไป 5% หมายถึงถ้าเลี้ยงเป็ดไว้100ตัว เป็ดจะตายไป5ตัว ถูกไหมครับ หรือเราอาจจะแปลเป็นอัตราส่วนก็ได้นะครับ คำว่าเป็ดตายไป 5% หมายถึงอัตราเป็ดที่ อัตราส่วนของเป็ดที่เลี้ยงไว้นะครับ ต่อ จำนวนเป็ดที่ตายนะครับ เป็นอัตราส่วนเลี้ยงไว้100ตาย5เนี่ยครับ โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถามที่เหลือถามที่ตายไปพี่เลยไม่ต้องเขียนที่เหลือก็ได้ พี่เลยไม่ต้องเขียนที่เหลือก็ได้นะครับแค่นี้นะครับตายไปกี่ตัวพี่สมมุติให้ตายไป A ตัวด้วยกันพี่ตั้ง A ไว้ซ้ายบน พี่ตั้ง A ไว้ซ้ายบนแล้วพี่ชี้ว่าตาย นะครับ อัตราส่วนของที่ตายตาย5ต่อ สิ่งที่โจทย์บอกมาคือที่เลี้ยงไว้นะครับ อัตราส่วนของเป็ดที่ตายต่อเป็ดที่เลี้ยงไว้เป็นอัตราส่วน5ต่อ100เลี้ยงไว้ต่อตาย100ต่อ5ตายต่อเลี้ยงไว้5ต่อ100เลี้ยงไว้ต่อตาย100ต่อ5ตายต่อเลี้ยงไว้5ต่อ100แต่โจทย์ข้อนี้ครับไม่ได้เลี้ยงไว้100ครับโจทย์ข้อนี้บอกว่าเลี้ยงไว้400ตัว โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ย้าย400ไปทางขวา ก็จะกลายเป็น A เท่ากับ เศษ5ส่วน100คูณด้วย400เก่งมากครับ ตัดทอนเลยปึ๊บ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  คำตอบข้อนี้คือตายไป20ตัวครับถูกต้องครับ ข้อ8เต็มตัวนะครับ น้องๆครับข้อที่8ปีที่แล้วสบู่เหลวยี่ห้อหนึ่งราคาขวดละ45บาทครับปีนี้ราคาเพิ่มขึ้น 10% อยากทราบว่าปัจจุบันสบู่เหลวยี่ห้อนี้นะครับราคาขวดละเท่าไหร่ เราต้องแปลความหมายของคำว่าปีนี้ราคาเพิ่มขึ้น 10% ให้ได้ก่อนนะครับ ปีนี้ราคาเพิ่มขึ้น 10% หมายถึงถ้าปีที่แล้วราคา100บาท ปีนี้ราคาจะเพิ่มขึ้น10บาท ปัจจุบันราคา110บาทเก่งมากครับอันนี้คือสิ่งที่น้องจะต้องแปลความหมายได้อีกสักรอบนึงนะครับปีนี้ราคาเพิ่มขึ้น 10% หมายถึงถ้าปีที่แล้ว100บาท ปีนี้ราคาจะเพิ่มขึ้น10บาทปัจจุบันราคา110บาทเก่งมากครับเขียนอีกรอบนึง เขียนย่อๆอีกรอบนึงนะครับราคาเพิ่มขึ้น 10% ราคาเพิ่มขึ้น 10% หมายถึงอัตราส่วนของราคาเมื่อปีที่แล้ว ต่อราคาที่เพิ่มขึ้น ต่อราคาที่เพิ่มขึ้น ต่อราคาปัจจุบัน ต่อราคาปัจจุบัน เป็นอัตราส่วน ถ้าเกิดปีที่แล้ว100จะเพิ่มขึ้น10ปัจจุบันราคา110บาท โอเค โจทย์ข้อนี้ถามราคาปัจจุบันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยสบู่เหลวยี่ห้อนี้ราคาขวดละเท่าไหร่ ปัจจุบันสบู่เหลว ยี่ห้อนี้ราคาขวดละเท่าไหร่ นะครับสมมุติให้ปัจจุบันสบู่เหลวยี่ห้อนี้ราคา A บาทตั้ง A ไว้ซ้ายบนเลยน้องตั้ง A ไว้ซ้ายบน นี่คือปัจจุบันนะครับ นี่คือปัจจุบัน น้องๆครับเท่านี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ย110 บาท ต่อ ปีแล้วนะครับโจทย์บอกว่าปีแล้วเนี่ยขวดละ45 บาท อัตราส่วนระหว่างปัจจุบันต่อราคาปีแล้วเป็น110ต่อ100ทำไมต้องต่อ100เพราะสิ่งที่โจทย์ข้อนี้บอกมาคือราคาปีที่แล้ว อัตราส่วนของราคาปัจจุบันต่อราคาปีที่แล้วเป็น110ต่อ100ถ้าเกิดเราสมมุติให้ปัจจุบันราคา A บาทต่อราคาปีที่แล้วโจทย์บอกว่าขวดละ45 บาทก็ต่อ45 บาทนะครับอันนี้คือปีที่แล้ว นี่คือราคาปีที่แล้ว ทำความเข้าใจนะครับ แค่นี้เราก็หาค่า A นะครับกลายเป็น A เท่ากับเศษ110ส่วน100คูณด้วย45เก่งมาก ตรงนี้เราก็ตัดทอนได้เลยนะครับ ตรงนี้ถ้าพี่ใช้ไม่5ตัดนะครับเดี๋ยวมันจะเหลือ2ซึ่งด้านบนไม่มี2ให้ตัดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะเอา45ไปคูณ11แล้วหารด้วย10มันจะง่ายกว่า45คูณ10เนี่ยมันได้450พอ45คูณ11พี่ก็เอา450ไปบวกอีก45ในใจ มันก็กลายเป็น495นะครับ495เนี่ยพอพี่เอาไปหารด้วย10มันก็จะกลายเป็น 49.5 บาท นี่คือราคาปัจจุบันนะครับ 49.5 บาทนะนี่คือข้อ8หน้าที่48นะครับ เตรียมตัว หน้าที่48พร้อม ข้อที่10ครับ ซื้อไข่ไก่มา320ฟองครับไข่แตกไป 15% จะเหลือไข่ไก่กี่ฟอง คำว่าไข่แตกไป 15% หมายถึงอะไรครับ ถ้าเกิดซื้อไข่ไก่มา100ฟอง จะแตกไป15ฟอง จะเหลือไข่ไก่เพียง100ลบด้วย15ได้85ฟอง นะครับ เราก็มาแปลความหมายเหมือนเดิมครับ แต่ 15% หมายถึง ถ้าเกิดซื้อมา อัตราส่วนนะของซื้อมา ต่อ จำนวนไข่ที่แตก ต่อ จำนวนไข่ที่เหลือ ที่ซื้อมาต่อที่แตกแล้วก็ต่อที่เหลือนะครับ เป็นอัตราส่วน ถ้าซื้อมา100จะแตก15จะเหลือ85นี่คืออัตราส่วน100ต่อ15ต่อ85นะครับจะเหลือไข่ไก่กี่ฟองเราสมมติเลยให้เหลือ A ฟอง ตั้ง A ไว้ซ้ายบน ให้เหลือ A ฟองตั้ง A ไว้ซ้ายบนแล้วชี้เลยครับว่า A คือที่ เหลือ A คือที่เหลือ นะครับแล้วก็ไปทางขวาครับทางขวา อัตราส่วนเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เหลือ85ต่ออะไร อัตราส่วนของจำนวนไข่ที่เหลือต่อไข่ที่ซื้อมา ทำไมต้องต่อไข่ที่ซื้อมา เพราะโจทย์ข้อนี้บอกไงครับว่าซื้อมา320ฟองอัตราส่วนของที่เหลือต่อที่ซื้อมาเป็นอัตราส่วน85ต่อ100แต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้บอกว่าซื้อมา100นะครับซื้อมา320ฟอง อันนี้คือซื้อมา เพราะฉะนั้นจะเหลือเท่าไหร่ก็คือการหาค่า A คำตอบข้อนี้ก็จะตอบว่า A เท่ากับเศษ85ส่วน100คูณด้วย320ตัดชึบชึบ ต่อไปใช้ไม่5นะครับ5 1 5 8ลบ5เหลือ3 5 7 3 5 5 2 10 2 1 2 2คูณ16นะครับได้32ก็จะกลายเป็น17คูณด้วย16นะครับ ว่าได้อะไร ทันนะ7 6 4 2 ใส่2เท่า4 6 1 6 6 4เป็น10ใส่0 1ตัว7คูณ1ได้7 1คูณ1ได้1 2 7คำตอบข้อนี้ตอบ A เท่ากับ272แสดงว่าเหลือ272ฟองนะครับ ฝากข้อ11ไปทำเป็นการบ้านนะครับลองไปทำดู แล้วเจอกันวันเสาร์หน้านะครับระหว่างสัปดาห์ใครมีอะไรโทรมาได้เลยนะครับ